เด็กสาวไทยคนหนึ่ง เดินทางไกลข้ามซีกโลก เพื่อทำภารกิจศรัทธา เธอมาด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความหวัง เธอเชื่อว่าที่อเมริกา เธอจะได้ใช้ชีวิตเพื่อพระเจ้า และเพื่อผู้คนที่ต้องการแสงสว่าง แต่ไม่กี่เดือนต่อมา ชื่อของเธอกลายเป็นพาดหัวข่าวสะเทือนขวัญ มิชชันนารีสาวชาวไทยถูกพบเป็นศพในอเมริกา เธอชื่อว่ากานดา เกิดในครอบครัวชาวบ้านเล็กๆในภาคเหนือของไทย โตมากับเสียงระฆังวัดและเสียงสวดมนต์ยามเช้า แต่เธอเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป กานดาเติบโตเป็นเด็กหญิงที่อ่อนโยน ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความใฝ่ฝัน เธอเรียนเก่งชอบช่วยเหลือผู้อื่น และมักจะเป็นคนที่เพื่อนๆไว้ใจ ตั้งแต่ยังเล็ก เธอเชื่อมั่นในศรัทธาและความรักจากพระเจ้า เมื่อมีผู้คนจากต่างประเทศเข้ามาเผยแผ่ศาสนา เธอคือคนแรกที่วิ่งเข้าไปเรียนรู้ เธอบอกทุกคนว่า สักวันหนึ่งเธอจะเป็นมิชชันนารี เธอจะไปต่างแดน เธอจะช่วยเหลือผู้ที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า ครอบครัวของเธอยากจน บ้านไม้เก่าทรงไทยหลังคาสังกะสีรั่ว แม่ขายผักที่ตลาด พ่อเป็นช่างไม้รับจ้าง แต่ทุกครั้งที่พูดถึงความฝันของลูกสาว แววตาของพ่อแม่เต็มไปด้วยความภูมิใจ ไปเถอะลูกไปทำในสิ่งที่เชื่อ เสียงพ่อพูดในวันที่เธอได้รับจดหมายตอบรับจากโบสถ์ในอเมริกา กานดากอดแม่แน่น น้ำตาของทั้งคู่ไหลออกมาไม่หยุด นิวยอร์กในคืนแรกของเธอ เต็มไปด้วยแสงไฟระยิบระยับ ถนนกว้างใหญ่เสียงไซเรนเสียงฝีเท้าคนเร่งรีบ มันต่างจากบ้านเกิดของเธอโดยสิ้นเชิง แต่เธอยังคงยิ้ม เธอบอกตัวเองว่า ที่นี่คือสนามใหม่ของพระเจ้า โบสถ์เล็กๆแห่งหนึ่งย่านควีนต้อนรับเธอ สมาชิกในชุมชนต่างยินดีที่มีสาวไทยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง เธอสอนภาษาไทยให้เด็กๆลูกครึ่ง ร้องเพลงสวดเสียงใสกังวาน และมักเขียนจดหมายกลับบ้าน เล่าถึงความสุขที่ได้ช่วยเหลือผู้คน แต่ภายใต้รอยยิ้มที่เธอเห็นทุกวัน มีเงามืดที่ค่อยๆแทรกซึมเข้ามา ชายคนหนึ่ง เขามักปรากฏตัวที่โบสถ์เสมอ เงียบขรึมไม่ค่อยมีใครรู้จักเขาดี เขานั่งอยู่แถวหลังเสมอ สายตาของเขามักจับจ้องไปที่กานดา ในตอนแรก เธอคิดว่าเขาเป็นเพียงศรัทธาชนอีกคน แต่แล้วเขาเริ่มพูดกับเธอบ่อยขึ้น ถามว่าเธอพักอยู่ที่ไหน ถามว่าเธอเดินกลับบ้านคนเดียวหรือเปล่า น้ำเสียงของเขาอ่อนโยน แต่สายตาของเขาแข็งกร้าว เหมือนซ่อนบางสิ่งที่ไม่อาจบอกใคร คืนหนึ่งหลังการประชุมโบสถ์ กานดาเดินกลับห้องพักในอพาร์ตเมนต์เก่า ถนนชื้นแฉะหลังฝนตก ไฟถนนสลัว เธอรู้สึกว่ามีเงาเดินตามมา ฝีเท้าหนัก ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอเร่งฝีเท้า หัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุอก หันกลับไป และเห็นว่าเป็นเขา ชายคนเดิม ยิ้มบางๆที่ริมฝีปาก แต่แววตาเหมือนคนที่ไม่เคยยิ้มเลยสักครั้ง ผมแค่อยากเดินเป็นเพื่อนคุณ เขาพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็น การดาฝืนยิ้ม แต่ภายในกลับรู้สึกหนาวเย็นจนสั่นไปทั้งตัว ห้องพักของเธออยู่ชั้น3ผนังสีซีดลิฟต์เก่าที่สั่นสะเทือนทุกครั้งที่เปิดประตู เธอรีบกดปิดประตูทันทีที่เข้ามาข้างใน หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด แต่ขณะที่เธอเงยหน้าขึ้น หน้าต่างห้องฝั่งตรงข้าม มีเงาของเขายืนอยู่ ดวงตาจับจ้องมาที่เธอ เหมือนสัตว์นักล่าที่เพิ่งพบเหยื่อ บรรยากาศในโบสถ์วันต่อมา ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว การดาเริ่มเงียบลง เธอเลิกเล่าเรื่องราวสนุกสนานในจดหมายกลับบ้าน แทนที่ด้วยประโยคสั้นๆ หนูคิดถึงบ้าน ที่นี่ไม่เหมือนที่หนูคิดไว้ แต่ไม่มีใครรู้ว่า สิ่งที่เธอเผชิญอยู่ คือฝันร้ายที่กำลังรอวันปะทุ และชายคนนั้น คืออสูรที่ซ่อนตัวอยู่ในคราบศรัทธาชน เขากำลังเข้ามาใกล้เธอมากขึ้นทุกวัน เงามืดไม่เคยจากไป มันเฝ้าตามเธอทุกย่างก้าว และในเมืองใหญ่อย่างอเมริกา เสียงร้องของผู้หญิงต่างแดนแทบไม่มีใครได้ยิน การดาพยายามทำให้ชีวิตกลับสู่ปกติ เธอยังคงสวดมนต์ ยังคงเดินไปโบสถ์ทุกวันอาทิตย์ แต่ในใจเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เธอมักมองไปรอบๆ เหมือนคอยหาคนที่กำลังสะกดรอยตาม และทุกครั้งที่หันไป เขามักอยู่ตรงนั้น เงียบ นิ่ง ยิ้มเล็กน้อยเหมือนทุกอย่างเป็นเรื่องปกติ ชายคนนี้ชื่อว่าเดวิด สมาชิกโบสถ์ที่ไม่มีใครรู้ประวัติชัดเจน เขามาและไปตามใจ ไม่ค่อยสุงสิงกับใคร แต่เมื่อพูดถึงเรื่องพระเจ้า น้ำเสียงของเขากลับจริงจังราวกับเป็นผู้เผยแผ่ หลายคนมองว่าเขาเป็นคนเคร่งศาสนา แต่ไม่มีใครเคยเห็นบ้านของเขา ไม่มีใครรู้ว่าเขาทำงานอะไร เขาเหมือนเงาที่เดินอยู่ท่ามกลางแสงสว่าง คืนวันศุกร์หนึ่ง การดาได้รับข้อความในโทรศัพท์ ผมอยากคุยกับคุณเรื่องพระเจ้า เธอไม่เคยให้เบอร์เขา แต่เขากลับมีเบอร์เธออยู่แล้ว เธอวางโทรศัพท์ลง มือสั่น เหงื่อออกเต็มฝ่ามือ ห้องพักเล็กๆของการดา เต็มไปด้วยกลิ่นไม้เก่าและเสียงท่อดังลอดขึ้นมาจากชั้นล่าง หน้าต่างมีกระจกแตกเล็กน้อยตรงมุม เธอใช้ผ้าม่านผืนเก่าปิดบัง แต่ไม่ว่ากี่ครั้งที่เธอปิด เธอก็รู้สึกว่ามีสายตาคอยมองเข้ามา วันอาทิตย์ถัดมา โบสถ์เงียบสงัด ฝนตกพรำๆเคาะหลังคาโลหะดังติ๋งๆ การดานั่งแถวหน้า เธอพยายามร้องเพลงสวด แต่เสียงสั่นเครือ ข้างหลัง เดวิดนั่งอยู่ตรงนั้น สายตาของเขาไม่เคยละไปจากเธอแม้สักวินาที เพื่อนมิชชันนารีบางคนเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ หญิงสาวคนหนึ่งถามเธอว่า การดาคุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม เธอยิ้มบางๆ แต่ในดวงตาเต็มไปด้วยความกลัว หนูแค่เหนื่อยนิดหน่อยค่ะ เธอตอบสั้นๆ คืนนั้น เธอเขียนจดหมายถึงแม่ จดหมายที่ไม่เคยถูกส่งออกไป แม่จ๋าหนูรู้สึกเหมือนมีใครตามหนูอยู่ตลอดเวลา หนูไม่กล้าบอกใคร หนูกลัวว่าเขาจะทำอะไรบางอย่างกับหนู แม่หนูคิดถึงบ้านเหลือเกิน หนูไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว ถนนในย่านควีนเวลากลางคืน เปียกชื้นสะท้อนแสงไฟถนนสีเหลืองหม่น เสียงรถไฟใต้ดินดังหึ่งหึ่งอยู่ไม่ไกล และก้าวเท้าของใครบางคนกำลังตามเธอมา การดารีบเดิน กุญแจในมือถูกบีบแน่นจนเจ็บ ลมหายใจเธอขาดห้วง เธอหันไป และเห็นเขาอีกครั้ง เดวิด ยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว เขาไม่พูดอะไร แต่ยิ้ม ยิ้มที่ทำให้เลือดในร่างกายเธอเย็นเฉียบ วันถัดมา สมาชิกโบสถ์บางคนเริ่มซุบซิบ มีคนเห็นเดวิดเดินวนรอบอพาร์ตเมนต์ที่การดาพัก มีคนเห็นเขายืนอยู่ที่หัวมุมถนน และบางครั้งยืนอยู่ตรงข้ามฝั่งถนนในยามดึก มองขึ้นไปที่หน้าต่างห้องเธอ แต่ไม่มีใครทำอะไร ไม่มีใครกล้าเข้าไปถาม การดาพยายามร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงของเธอเบาเกินไป ในโบสถ์ใหญ่ๆ เธอคือเด็กสาวต่างชาติที่เพิ่งมาใหม่ ไม่มีครอบครัว ไม่มีคนรู้จัก ไม่มีใครจะฟังอย่างจริงจัง คืนหนึ่ง ไฟฟ้าในตึกดับ ความมืดปกคลุมห้องพัก การดานั่งกอดเข่าอยู่มุมห้อง ได้ยินเสียงฝีเท้าหนักๆขึ้นบันไดมา ทีละขั้น ทีละขั้น ใกล้เข้ามา เธอเอามือปิดปาก กลั้นเสียงหายใจ เสียงหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องเธอ เงาใหญ่ท่าผ่านช่องไฟเล็กๆใต้ประตู เธอรู้ว่าคือเขา บรรยากาศกดดันจนแทบขาดใจ เสียงฝนสาดกระจก เสียงประตูไม้เก่าๆสั่นคลอน และความมืดที่เหมือนจะกลืนกินทุกอย่าง การดาน้ำตาไหลเงียบๆ เธอสวดมนต์ในใจ ขอให้พระเจ้าช่วยลูกด้วย เสียงกริก ลูกบิดขยับช้าๆ หัวใจเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ สายตาจ้องไปที่บานประตู เธอรู้ว่า ถ้ามันเปิดออกมา ทุกอย่างจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในห้องพักมืดมิดของการดา เสียงลูกบิดหมุนช้าๆ เหมือนเสียงเล็บที่กรีดลงบนหัวใจของเธอ เธอกำมือแน่น น้ำตาเอ่อเต็มสองตา ทุกวินาทีคือความทรมานที่ยาวนานเหมือนไม่สิ้นสุด แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าหนักๆบนบันไดดังขึ้นอีกครั้ง เหมือนใครบางคนเดินผ่านไป ลูกบิดหยุดหมุน และความเงียบก็กลับมา การดาทรุดลงกับพื้น หอบหายใจรุนแรง เหมือนคนที่เพิ่งหนีจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิด วันรุ่งขึ้น เธอเดินเข้าโบสถ์ด้วยใบหน้าซีดเซียว มือเย็นเฉียบ และแววตาที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน เพื่อนหญิงคนหนึ่งถามว่า คุณนอนไม่หลับอีกแล้วใช่ไหม การดายิ้มจางๆ แต่เธอไม่ได้พูดอะไร เพราะเธอรู้ดี คำพูดของเธอไม่มีใครอยากฟัง เดวิดกลับมานั่งที่เดิม ตรงมุมด้านหลังของโบสถ์ ร่างสูงใหญ่ เสื้อเชิ้ตสีหม่น ดวงตาจ้องเธอเหมือนนักล่าที่เล็งเหยื่อ ทุกครั้งที่เธอหันไป เขาจะยิ้ม รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยอำนาจและการครอบครอง ในสายตาของชุมชน เขาคือชายผู้เคร่งศาสนา คนที่พูดถึงพระเจ้าได้ไหลลื่น แต่ในความจริง เขาคือเงาที่ตามหลอกหลอนการดาทุกวินาที คืนวันพุธ หลังการรวมกลุ่มสวดภาวนา การดาเดินออกจากโบสถ์ท่ามกลางสายฝน น้ำเย็นเฉียบไหลผ่านแก้ม แต่สิ่งที่ทำให้เธอสั่นไม่ใช่สายฝน แต่คือเสียงฝีเท้าที่ดังตามหลังมา เธอเร่งเดิน เสียงฝีเท้าก็เร่งตาม เธอหยุด เสียงฝีเท้าก็หยุด เธอหันกลับไป เขายืนอยู่ตรงนั้น ใต้เสาไฟสลัว รอยยิ้มจางๆ ในมือนั้นเหมือนมีเงาของวัตถุบางอย่างสะท้อนแสง การดารีบวิ่งเข้าไปในร้านสะดวกซื้อที่ยังเปิดอยู่ เธอยืนหอบหายใจ มองออกไปนอกกระจก และเห็นเขายืนรออยู่ข้างถนน เธออยู่ในร้านนานเกินกว่าที่ควรจะอยู่ จนในที่สุด เขาก็เดินจากไป แต่ภาพรอยยิ้มของเขา ยังติดอยู่ในหัวเธอ เหมือนรอยแผลที่ไม่มีวันลบออก ในจดหมายเล่มต่อมา เธอเขียนถึงแม่ว่า แม่จ๋าหนูอยากกลับบ้านหนูไม่รู้ว่าความฝันของหนูยังคุ้มค่าอยู่หรือเปล่าหนูกลัวเหลือเกิน แต่จดหมายนั้นก็ยังถูกพับเก็บไว้ อยู่ในลิ้นชักไม้เล็กๆข้างเตียง ไม่มีวันถูกส่งออกไป การดาเริ่มมีอาการประสาทหลอน ในความมืด เธอได้ยินเสียงเคาะประตู เสียงก้าวเท้าหนักๆบนบันได และเสียงหายใจที่เหมือนอยู่ตรงหน้าต่าง แต่เมื่อเธอเปิดม่านดู ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คืนหนึ่ง เธอฝันเห็นพ่อกับแม่ยืนอยู่ริมทุ่งนา เรียกชื่อเธอด้วยน้ำตา เธอวิ่งไปหา แต่กลับมีมือใหญ่โอบรอบคอเธอจากด้านหลัง บีบแน่น จนเธอสะดุ้งตื่น และพบว่าตัวเองนอนหอบอยู่ในห้องมืดๆเพียงลำพัง เช้าวันถัดมา การดาพบเดวิดยืนรอที่ประตูโบสถ์ เขายิ้มให้เธอ และพูดเพียงประโยคเดียว คุณหนีผมไม่ได้หรอก คืนนั้น ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าลั่นสถานเมือง การดาเดินกลับห้องพัก เท้าเปียกชุ่ม กุญแจในมือถูกบีบแน่น เมื่อถึงหน้าห้อง เธอรู้สึกได้ทันที ลูกบิดเย็นเฉียบ และมีร่องรอยเหมือนถูกงัดแงะ เธอหันซ้าย หันขวา โถงทางเดินว่างเปล่า แต่เงาใหญ่ทาบลงมาบนกำแพง เธอหันกลับ และเห็นเขา เดวิดยืนอยู่ห่างออกไปไม่กี่ก้าว ในมือมีถุงดำ สายตาแข็งกร้าว และรอยยิ้มที่ทำให้เลือดของเธอหยุดไหล ภาพเงาของชายแปลกหน้าที่ไม่เคยหายไป คืนนี้มันยืนอยู่ตรงหน้าประตูของการดา ใกล้เสียจนเธอแทบหายใจไม่ออก เดวิดยกถุงดำขึ้นเล็กน้อย เสียงพลาสติกเสียดสีกันเบาๆ แต่สำหรับการดา มันดังเหมือนฟ้าผ่าในหู เธอถอยหลัง หลังชนกำแพง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เขาก้าวเข้ามาใกล้ รอยยิ้มที่มุมปากไม่เคยหาย และดวงตาที่เย็นชาเหมือนน้ำแข็ง คุณกลัวผมเหรอ เขาพูดเบาๆ เหมือนคำถามที่ไม่ต้องการคำตอบ การดาพยายามบอกให้เขาออกไป เสียงสั่นเครือ หนูไม่อยากคุยกับคุณ ได้โปรดอย่าตามหนูเลย แต่เดวิดหัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะที่เหมือนมีดกรีดลงกลางใจ คุณไม่เข้าใจหรอกการดา ผมถูกส่งมาเพื่อคุณ คำพูดนั้นทำให้เธอขนลุกไปทั้งร่าง เขาก้าวเข้ามาอีก แต่ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าของใครบางคนดังขึ้นจากปลายโถง เดวิดหยุด มองไปทางนั้น จากนั้นก็หันกลับมามองเธออีกครั้ง ยิ้ม ก่อนจะถอยหลังหายไปในเงามืด การดาทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลไม่หยุด เธอรู้แล้วว่าไม่มีที่ไหนปลอดภัย วันถัดมา เธอพยายามเล่าเรื่องทั้งหมดให้บาทหลวงในโบสถ์ฟัง แต่เขาเพียงพยักหน้า และพูดว่า บางครั้งความกลัวก็เกิดจากปีศาจในใจเราเอง การดารู้ทันทีว่า ไม่มีใครเชื่อเธอ ไม่มีใครเห็นเงามืดที่คอยตามหลอกหลอน บรรยากาศในโบสถ์ยิ่งกดดัน เพราะเดวิดยังคงมาทุกครั้ง นั่งในมุมมืด จ้องเธอไม่กระพริบ และรอยยิ้มที่บอกว่าเขาคือเจ้าของชีวิตเธอแล้ว คืนวันศุกร์ ถนนเปียกแฉะด้วยฝนที่เพิ่งหยุดตก เธอเดินกลับห้องด้วยความรีบ แต่ไม่ทันได้ก้าวขึ้นบันได เธอได้กลิ่นควันบุหรี่แรงๆ หันไป เขายืนอยู่ตรงนั้น พิงกำแพง ไฟบุหรี่เรืองแสงสีส้มในความมืด ผมบอกแล้วคุณหนีผมไม่ได้ เสียงของเขาเย็นเยียบ การดารีบวิ่งขึ้นห้อง ปิดประตูแน่น หัวใจเต้นรัว มือสั่นจนกุญแจหลุดจากมือ เธอนั่งกอดเข่าที่มุมห้อง น้ำตาไหลพราก และสวดภาวนาอย่างสิ้นหวัง หลายวันต่อมา เธอเริ่มหายไปจากกิจกรรมโบสถ์ ไม่มีกำลังใจสอนภาษา ไม่ร้องเพลงอีกแล้ว คนที่เคยยิ้มให้ทุกคน กลายเป็นเงาร่างเงียบงัน เดินหลบสายตาผู้คน แต่เดวิดกลับใกล้ชิดมากขึ้น เขาเริ่มรอเธอที่หน้าอพาร์ตเมนต์ เริ่มเดินตามเธอแม้ในเวลากลางวัน และเริ่มพูดกับเธอเหมือนเธอเป็นของเขา คุณคือคนที่พระเจ้าส่งมาให้ผม คุณต้องอยู่กับผมไม่ว่าจะด้วยวิธีไหน คืนวันอังคารหนึ่ง อพาร์ตเมนต์เงียบสงัด มีเพียงเสียงเครื่องทำความร้อนที่ดังครืดครืด การดานั่งเขียนจดหมาย มือสั่น แสงไฟจากหลอดนีออนสั่นวูบวาบ เธอเขียนว่า แม่จ๋าถ้าหนูหายไป แม่ต้องรู้ไว้นะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งตามหนูอยู่ทุกวันหนูไม่รู้ว่า เขาจะทำอะไรแต่หนูกลัวเหลือเกิน เธอวางปากกา น้ำตาไหลอาบแก้ม และมองออกไปนอกหน้าต่าง ตรงนั้นเอง เงาของเขายืนอยู่ ใต้ไฟถนนสลัว มองขึ้นมาที่เธอ ไม่ไหวติง เธอปิดม่านทันที ถอยหลัง และหัวใจเต้นแรงจนเจ็บ แต่เสียงก้าวเท้าหนักๆ ดังขึ้นเรื่อยๆ ดังใกล้เข้ามา จากชั้นล่าง ขึ้นสู่บันได ทีละขั้น ทีละขั้น การดารีบวิ่งไปหยิบโทรศัพท์ แต่ไม่มีสัญญาณ ไม่มีใครอยู่ใกล้ ไม่มีใครได้ยินเสียงเธอ เสียงฝีเท้าหยุดตรงหน้าห้อง เสียงหายใจหนักๆดังลอดเข้ามาผ่านประตูไม้เก่า การดาปิดไฟ กอดตัวเองแน่น น้ำตาไหลเงียบๆ จากนั้นเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น ก๊อกก๊อกก๊อก ช้า แต่แรง เหมือนกำลังทดสอบความอดทนของเธอ เสียงเคาะประตู3 ครั้ง เหมือนค้องที่ตีซ้ำลงกลางหัวใจของการดา ในห้องมืดที่แคบและเย็น เธอนั่งกอดเข่า กลั้นหายใจ น้ำตาไหลช้าๆลงบนแก้ม ผมรู้นะว่าคุณอยู่ข้างใน เสียงทุ้มต่ำดังลอดเข้ามา เสียงของเดวิด เย็นชา หนักแน่น และเต็มไปด้วยอำนาจ การดาปิดปากแน่น ไม่กล้าส่งเสียงแม้เพียงกระซิบ คุณจะไม่หนีผมได้หรอก เสียงนั้นยังคงพูดต่อ พระเจ้าส่งคุณมาเพื่อผมคุณคือของผม เวลาผ่านไปช้าเหมือนชั่วโมง เสียงฝีเท้าเดินวนไปมา แล้วค่อยๆห่างออกไป ประตูยังอยู่ที่เดิม แต่เธอรู้ว่าเขาไม่ได้ไปไกล คืนนั้นการดาไม่ได้หลับ เธอนั่งพิงกำแพงจนฟ้าสาง สายตาแดงก่ำ มือสั่น หัวใจเหมือนจะหยุดเต้นหลายครั้ง วันรุ่งขึ้น เธอเดินไปหาเพื่อนหญิงคนหนึ่งในโบสถ์ น้ำเสียงเธอสั่น ช่วยหนูด้วย เขาตามหนูทุกวันหนูกลัวเหลือเกิน เพื่อนคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบเพียงว่า บางทีคุณอาจคิดมากไปก็ได้เขาดูเป็นคนศรัทธา คำตอบนั้น เหมือนมีดกรีดใจ เธอรู้แล้วว่า ไม่มีใครจะช่วยเธอ สัปดาห์ต่อมา ร่องรอยเริ่มชัดเจนขึ้น ประตูห้องของเธอมีรอยขูดขีดเหมือนใครใช้มีดกรีด หน้าต่างมีรอยนิ้วมือเป็นมันเงา และใต้พรมหน้าห้อง เธอพบกระดาษแผ่นหนึ่ง เขียนด้วยลายมือหยาบกระด้าง คุณหนีผมไม่ได้ การดาตัวสั่น มือที่ถือกระดาษแทบไม่ไหว เธอรีบโยนมันลงถังขยะ แล้วปิดประตูแน่น เหมือนพยายามปิดกั้นความจริงที่กำลังไล่ล่าเธอ คืนวันเสาร์ เสียงฝนตกหนัก โถงอพาร์ตเมนต์เต็มไปด้วยกลิ่นอับ เธอพยายามเข้านอน แต่เสียงบางอย่างปลุกเธอขึ้นมากลางดึก เสียงเหล็กเสียดสีกับกลอนประตู ช้า และยาวนาน เธอลุกขึ้น ยืนฟัง หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ เสียงนั้นหยุด แต่กลับมีเสียงหายใจหนักๆดังแทน อยู่ห่างออกไปไม่กี่เซนติเมตร ด้านนอกบานประตู เธอหยิบพระคัมภีร์มากอดแน่น น้ำตาไหล เธอสวดภาวนา พระเจ้าโปรดอย่าปล่อยให้เขาเข้ามาโปรดช่วยลูกด้วย เวลาเหมือนหยุดเดิน จนในที่สุด เสียงฝีเท้าก็ถอยห่างออกไป ช้าและเงียบ แต่ความเงียบนี้ไม่ได้หมายถึงความปลอดภัย มันคือการรอคอย รอวันที่เขาจะกลับมาอีกครั้ง วันอาทิตย์ การดาเดินเข้าโบสถ์ด้วยร่างกายอ่อนแรง และเห็นเขานั่งอยู่ตรงนั้น เหมือนทุกครั้ง เขามองเธอ และยกนิ้วชี้แตะริมฝีปาก เป็นสัญญาณเงียบๆ อย่าบอกใคร รอยยิ้มของเขาเย็นเยือก เหมือนคำประกาศว่า เขาจะเอาเธอไป ไม่ว่าด้วยวิธีใด คืนวันจันทร์ เธอกลับมาถึงห้องพัก ไฟในทางเดินกระพริบถี่ๆ แสงสลัวทำให้เธอมองไม่ชัด แต่ที่พื้นหน้าประตู มีถุงดำวางอยู่ หัวใจเธอแทบหยุดเต้น มือสั่นจนแทบไม่กล้าเปิด เธอค่อยๆก้มลง ถุงนั้นมีรอยเปื้อนสีน้ำตาลแดง และข้างในมีกระดาษอีกแผ่นหนึ่ง ตัวอักษรเขียนด้วยลายมือรีบเร่ง คืนนี้เป็นคืนของเรา ถุงดำที่หน้าประตู เหมือนเครื่องหมายแห่งความตายที่ถูกส่งมาถึงเธอโดยตรง การดายืนแข็งทื่อ มือที่สั่นไม่อาจขยับได้ หัวใจเต้นรัวเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เสียงฝนตกกระทบหลังคา ผสมกับเสียงท่อเก่ารั่ว สร้างบรรยากาศที่อึดอัด จนเธอแทบหายใจไม่ออก เธอก้มลง ค่อยๆเปิดปากถุง สิ่งแรกที่เห็น คือเส้นผมสีดำขลับกำจรกลิ่นน้ำมันเก่า มัดเป็นปมแน่นด้วยเชือกขรุขระ เธอสะดุ้ง แทบโยนถุงทิ้ง น้ำตาไหลพราก ข้างใต้ผมนั้น คือเศษผ้าลูกไม้สีขาว คล้ายชุดเดรสที่เด็กผู้หญิงใช้ในงานวันเกิด การดาอาเจียน ร่างกายอ่อนแรง เธอปิดถุงทันที แล้วผลักมันไปไกลๆ ข้อความบนกระดาษ คืนนี้เป็นคืนของเรา ยังติดอยู่ในสายตา มันไม่ใช่คำขู่ธรรมดา แต่มันคือคำประกาศ ว่าความรอดของเธอกำลังถูกนับถอยหลัง การดารีบคว้าโทรศัพท์ มือสั่นจนกดผิดหลายครั้ง เธอโทรหาตำรวจ ช่วยด้วยค่ะ มีคนตามฉัน เขาเอาของมาขู่ เขาจะฆ่าฉัน เสียงปลายสายฟังดูเฉื่อยชา คุณมีหลักฐานไหมครับว่าใครเป็นคนทำ เธอร้องไห้ ฉันไม่รู้ แต่เขาอยู่ใกล้ฉันตลอดเขาไม่ปล่อยฉันเลย ตำรวจบอกเพียงว่า เราจะส่งสายตรวจแถวนี้เพิ่มนะครับ ก่อนจะวางสาย เธอนั่งทรุดลงกับพื้น ความรู้สึกเหมือนถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพัง ทั้งในดินแดนที่ไม่ใช่บ้านเกิด ทั้งในเมืองที่เธอหวังว่าจะมีอนาคต คืนนั้น ไฟฟ้าในห้องกระพริบติดติดดับดับๆ เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นตรงโถงทางเดิน ช้า เนิบ แต่มั่นคง การดาเอาหูแนบประตู เสียงหายใจหนักๆชัดเจน เหมือนใครยืนรออยู่ข้างนอก เธอหยิบมีดครัวเล่มเล็กมากำแน่น สวดภาวนา ร่างกายสั่นจนแทบยืนไม่ไหว เช้ามาถึง เธอแทบไม่เหลือแรงไปเรียนหรือทำงาน แต่เธอก็ยังเดินออกจากห้อง เพราะรู้ว่าหากอยู่ต่อ เธออาจไม่รอด ที่ป้ายรถเมล์ เดวิดยืนอยู่ก่อนแล้ว เขามองเธอ รอยยิ้มกว้างแต่แฝงความเย็นชา เขายื่นกระดาษพับเล็กๆให้เธอ เธอส่ายหน้า แต่เขาบังคับยัดใส่มือเธอ เธอกลัวจนทำอะไรไม่ถูก รีบเดินหนีขึ้นรถ บนรถ เธอเปิดมันออก ข้อความสั้นๆเพียงประโยคเดียว คืนนี้ฉันจะเอาคืน กานดารู้แล้ว นี่ไม่ใช่การรอคอยอีกต่อไป แต่มันคือเส้นตาย คืนนั้น ลมแรงพัดทำให้หน้าต่างกระแทกดัง เธอพยายามโทรหาเพื่อนที่เมืองไทย เสียงสะอื้นดังลอดสาย ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับฉันบอกแม่ด้วยนะว่าฉันรักแม่ เพื่อนร้องไห้ ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่สัญญาณโทรศัพท์ขาดหายกลางคัน เวลา 2:00 เสียงกลอนประตูหมุน ช้า หนัก และชัดเจน เธอตื่นขึ้น ตาเบิกโพลง รีบคว้ามีดครัว ประตูเปิดออกช้าๆ และเงาสูงใหญ่ของผู้ชายก้าวเข้ามา เขายิ้ม แววตาเต็มไปด้วยความคลั่ง เสียงกระซิบชัดในห้องมืด คืนนี้คุณเป็นของผม เงาของเขาใหญ่โตบดบังทุกสิ่งในห้องแคบ แสงไฟจากถนนลอดผ่านม่าน ส่องให้เห็นดวงตาที่เต็มไปด้วยความวิปลาส กานดาถอยหลัง จนแผ่นหลังชนกำแพงเย็นเฉียบ มือเธอกำมีดแน่น แต่แรงในร่างกายกลับหายไปหมด ออกไปอย่าเข้ามา เสียงเธอสั่นสะท้าน แต่เขายังคงเดินเข้าใกล้ ทีละก้าว เหมือนนักล่าที่มั่นใจว่าเหยื่อหนีไม่พ้น เขายื่นมือมา ลูบที่ผมเธอ ช้า เนิบ ราวกับกำลังย้ำว่าเธอเป็นของเขา กานดาสะบัด กรีดร้อง แต่เสียงเธอจมหายไปในความมืด เหมือนไม่มีใครได้ยิน เธอรวบรวมแรงทั้งหมด ฟันมีดไปที่แขนของเขา เลือดพุ่งออกมา แต่เดวิดกลับหัวเราะ ดีคุณสู้ได้แบบนี้ผมชอบ เขาตะปบแขนเธอ บีบจนกระดูกแทบหัก กานดาร้องโหยหวน มีดร่วงหล่นลงพื้น กลิ่นเหล็กคมผสมกับกลิ่นเลือดสด ปกคลุมในอากาศ เสียงลมหายใจแรงๆของเขา ดังชัดในห้องที่เงียบเกินไป กานดาพยายามดิ้น แต่ยิ่งดิ้น เขายิ่งกดร่างเธอแน่นกับพื้น น้ำตาเธอไหลพราก ภาพแม่ในประเทศไทยแวบเข้ามาในหัว ภาพวัดเล็กๆที่เธอเคยอธิษฐาน ภาพรอยยิ้มของคนที่เธอสัญญาว่าจะกลับไปหา ทุกสิ่งกำลังจะถูกช่วงชิงไป เสียงนาฬิกาติดผนังดังติ๊กตอก นาทีเดินช้าลง เหมือนกาลเวลาหยุดเพียงเพื่อบันทึกฉากแห่งความสยดสยองนี้ คืนนี้ไม่มีใครช่วยคุณได้ เขากระซิบ ลมหายใจร้อนแรงของเขากระแทกที่หูเธอ การดาหลับตา สวดคำภาวนาในใจ หวังปาฏิหาริย์ครั้งสุดท้าย เสียงไซเรนจากไกลๆ แว่วเข้ามา ไฟวาบจากหน้าต่างทำให้เงาของเขาสะท้อนชัดขึ้นบนผนัง เขาชะงัก แต่รอยยิ้มยังไม่หายไป ถึงเวลาก็ต้องจบ เขาพูดเบาๆ มือของเขายกสูง มีเงาวาววับในมือ แสงไฟสะท้อนกับโลหะ เหมือนมีดเล่มหนึ่งกำลังจะตกลงมา เสียงบรรยายหยุดลงที่นี่ ภาพค้างไว้ในวินาทีที่คมมีดใกล้ตกถึงตัวเธอ และเสียงไซเรนยังคงดังใกล้เข้ามา เมื่อไซเรนดังใกล้เข้ามา เงาของชายผู้ล่า หยุดเพียงชั่ววินาที แต่สำหรับการดา เวลานั้นคือเส้นบางๆระหว่างชีวิตกับความตาย ตำรวจพังประตูเข้ามา เสียงตะโกนดังสะท้อนในห้องแคบ เดวิดหันไป แต่สายตายังคงจ้องเธอ เหมือนสัญญาที่เขาไม่เคยคิดจะปล่อย เขาถูกจับกุม มีดร่วงลงกระแทกพื้น เสียงโลหะดังเหมือนเสียงโซ่ตรวนที่ปิดฉากความวิปลาส การดานอนแน่นิ่ง น้ำตายังเปื้อนแก้ม เธอรอดชีวิต แต่ส่วนหนึ่งของเธอ ไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป ข่าวแพร่ไปทั่ว หญิงสาวไทยในอเมริการอดจากเงื้อมมือฆาตกรโรคจิต แต่ใครจะรู้ เบื้องหลังหัวข้อข่าวนั้น คือบาดแผลลึกที่ไม่มีใครมองเห็น แม่ของการดา นั่งเงียบอยู่หน้าบ้านไม้ที่ประเทศไทย กอดรูปถ่ายลูกสาวไว้แน่น สายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ไม่เคยหาย ศาลตัดสิน เดวิดมีความผิดฐานพยายามฆ่าและกักขังหน่วงเหนี่ยว เขาถูกจำคุกตลอดชีวิต แต่คำถามยังคงค้าง ทำไมไม่มีใครเห็นสัญญาณเหล่านั้นตั้งแต่แรก ทำไมสังคมถึงปล่อยให้ผู้หญิงตัวเล็กๆต้องสู้เพียงลำพัง ทุกห้องมืดที่การดาเคยเผชิญ ทุกข้อความที่เขียนด้วยความข่มขู่ ยังคงเป็นเงาที่ไล่ตามเธอ แม้กายจะรอด แต่ใจเธอถูกสังหารไปแล้วครั้งหนึ่ง เสียงบรรยายปิดท้าย นี่คือความจริงของอาชญากรรม ที่ไม่จบเพียงเมื่อศาลพิพากษา แต่ยังดำรงอยู่ในความทรงจำ ในน้ำตาของครอบครัว และในเสียงเงียบงันของสังคมที่ยังไม่รู้ว่าจะปกป้องผู้หญิงคนต่อไปได้อย่างไร เรื่องนี้ไม่ใช่เพียงคดี แต่มันคือคำเตือน ว่าภายใต้รอยยิ้มของคนที่ดูธรรมดา อาจซ่อนปีศาจที่พร้อมจะทำลายชีวิตใครบางคน และบางครั้ง ปาฏิหาริย์ก็มาไม่ทัน